ครับเรามาชมพระกำแพงกลีบบัวนะครับ ซึ่งเป็น องค์ที่มีความงดงามอีกองค์นะครับ ที่มีความเก่าถึงยุคนะครับ พระกำแพงกลีบบัวนะครับ สร้าง พิธีการสร้างก็ไม่ แตกต่างกับพระซุ้มก่อนะครับ ซึ่ง จะ มีด้านเนื้อหามวลสารนะครับ พุทธคุณก็ ไม่ต่างกันนะครับ นะครับ สวยงามมากนะครับ พระองค์นี้นะครับ พุทธศิลป์เป็นพุทธศิลป์แบบ อู่ทองนะครับ ซึ่ง นั่ง เป็นปางมารวิชัยนะครับ ก็คือ พระ กลีบบัวนี้นะครับ องค์นี้นะครับมีความเก่านะครับ ถึงยุคนะครับ พุทธพุทธลักษณะของความเก่านะครับ จะเห็นได้ว่า เนื้อดินนะครับ
ฮัลโหล
จะมีความ ละเอียดนะครับ นะครับ
จ้า มาจากไหน
ซึ่ง เห็นไหมครับ คราบความชื้นนะครับ หรือ
ใช่กล้วยตาก
คราบความเก่านะครับ คราบกุนะครับ จะมีให้เห็นในพระเนื้อดินนะครับ พระกุนะครับ ซึ่งพระนะครับจะสี ลักษณะ
มาถึงแล้วเหรอ
เห็นไหมครับ จะไม่เป็นสีเดียวกันนะครับ
นี่ก็เพิ่งเข้าบ้านมาถึงเหมือนกัน
แต่ในองค์พระนะครับ แต่ใน
ไปกินข้าวไปเดินเปิดท้ายมา
พระนะครับ แต่ใน สีของพระนะครับ เห็นไหมครับ จะมีสี สีอ่อนสีแก่นะครับ ที่มีอยู่ใน ตัวเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ ว่านแร่ดอกมะขามนะครับ
จ้าจ้าขอบจ้าขอบใจหลาย
เห็นไหมครับ สีเขาจะ ไม่เหมือนกันนะครับ จะสลับ สีอ่อนสีแก่นะครับ ความเก่านะครับ การยุบ ย่นย่อนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะมี
อ้าวพี่แพรไม่เอากระเทียมไป
การหดตัวนะครับ
ลืมหรือเปล่า
เห็นไหมครับ ความเก่านะครับ เขาจะมีคราบอ่าคราบกุนะครับ มี ร่องรอยรอยมือนะครับ ของคนโบราณนะครับ เห็นไหมครับ จะมีลักษณะอ่าใหญ่ใหญ่ผิดปกติใหญ่มากนะครับ ลายนิ้วมือนะครับ คนโบราณนะครับ นะครับ เห็นไหมครับความเก่านะครับดินขี้กรุนะครับ สีขาวนวลเทานะครับจะ อยู่ตามซอกนะครับของพระนะครับนะครับ นะครับ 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 สวยงามนะครับพระองค์นี้ พระเป็นพระที่ดูง่ายอีกองค์นะครับเป็นองค์ครูได้เลยนะครับเห็นไหมครับ ความเก่านะครับ รอยปีอ้านะครับก็จะมี คราบ ต่างๆที่อุดยาอยู่นะครับ คือพระอายุในราวห้าร้อยกว่าปีเจ็ดถึงเจ็ดร้อยกว่าปีนะครับพระกำแพงกลีบบัวนะครับ นะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ นะครับ นะครับ คราบดิน สีนวลเทานะครับจะมี จะเห็นนะครับ พระเก่าโบราณนะครับจะต้องมีสิ่งเหล่านี้นะครับจะต้องเห็นเสมอนะครับในพระที่อยู่ในกุนะครับเห็นไหมครับ ร่องรอยลายนิ้วมือนะครับ เขาจะไม่เท่ากันนะครับจะเป็นธรรมชาตินะครับจะลบเลือนบ้างนะครับ ตื้นลึกจะไม่เท่ากันนะครับ ตามธรรมชาติตามอายุกาลนะครับซึ่งลักษณะคล้ายๆพระผงสุพรรณนะครับเห็นไหมครับ ลายนิ้วมือนะครับ เห็นไหมครับสวยงามครับพระองค์นี้เป็นองค์ครูได้เลยนะครับ นะครับ คราบความชื้นนะครับไข่ขาวนวลนะครับสีของพระนะครับ เห็นไหมครับจะสีสีอ่อนสีแก่สลับกันไปนะครับ นะครับ นะครับ เฉดสีเขาเห็นไหมครับ นะครับ พระที่การผ่านการเผาไฟมานะครับที่เป็นลักษณะคล้าย ที่เขาเรียกว่าแร่ดอกมะขามนะครับก็คือเกิดจากการ เผาไฟนะครับเผาด้วยความร้อนนะครับ เผาด้วยความร้อนสูงสุดแต่ก็แล้วก็มาเบาเย็นเย็นสุดนะครับจึงเกิด ลักษณะเหมือน เห็นไหมครับ เหมือนแร่นะครับดอกมะขามที่เขาคนโบราณเขาเปรียบเปรยกันนะครับซึ่ง จริงๆแล้วนะครับจะเป็น ดินนะครับที่ นำมา สร้างพระนั่นเองนะครับที่ปนมากับดินนะครับแร่ดอกมะขามนะครับ เห็นไหมครับ และทีนี้การ การเผาไฟนะครับเผาความร้อนนะครับในองค์พระนะครับ จะเผาด้วยความร้อนสูงนะครับแล้วก็มา เย็นนะครับ คือร้อนร้อนสุดแล้วก็เย็นสุดนะครับในการ ปรับอุณหภูมิของ การ เผาไฟพระนะครับ การเผาพระนะครับให้มีเนื้อดินที่มีความ แกร่งนะครับเห็นไหมครับ ดินจิกุครับสีขาวนวลเทานะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับที่จะบ่งบอกถึงอายุพระนะครับว่าเป็นพระเก่านะครับ นะครับ จะต้องมีสิ่งเหล่านี้ให้เห็นนะครับในพระเนื้อดินนะครับทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นพระผงสุพรรณนะครับนางพญานะครับที่ลงกุ หรือพระรอดก็แล้วแต่นะครับ จะเป็นพุทธลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับ มีความซึ้งมีความฉ่ำนะครับในพระนะครับ จะไม่แห้งกระด้างนะครับเห็นไหมครับ ความฉ่ำนะครับของว่านต่างๆนะครับ ว่านร้อยแปดชนิดนะครับที่ผสมกับเนื้อดินนะครับที่เอามา สร้างพระนะครับ นะครับ ในยุคห้าร้อยเจ็ดร้อยปีที่แล้วนะครับ ส่วนมากแล้วพระเนื้อดินนะครับยุคนั้นนะครับจะเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะพระ ซุ้มกอนะครับพระนางพญานะครับจะมีพุทธลักษณะแบบเดียวกันนะครับ ในเนื้อดินนะครับ เห็นไหมครับ ดินเขาจะมีความละเอียดนะครับ แล้วเขาจะเป็นชั้นๆเหมือน เมฆนะครับ เห็นไหมครับ มี คราบไข่ขาวครับครับคราบไข่ขาวครับครับ กุนนเทานั่นเองนะครับ อัปเดตนะครับ พระเก่า พระกำแพงนะครับกลีบบัวนะครับ ชอบกดไลค์กดติดตามนะครับ อัปเดตความเก่านะครับพระกำแพงกลีบบัวนะครับขอบคุณครับที่ติดตามและรับชม